Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn.
รีวิว
All that's left is a window to my soul.
ไอ้นี่
Come and get it.
โปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ผมใช้ไม่เป็นมาก ที่ผมใช้อยู่คือ Camtasia ไม่รู้ว่าโปรแกรมไหนที่อัดวิดีโอซึ่งผมบอกเลยว่ามีการเกิด action หรอกแพงมาก ตอนนี้ผมใช้ แอป แล้วก็เป็นยังอยู่ในไลฟ์อยู่ แค่ตัดเสียงออกไปก่อน แค่ตัดเสียงมันจะมี เอาไว้ record PowerPoint ไม่รู้ว่ามันมีอะไร intro ด้วยนะ
Come and get it.
ใส่เพลงใส่นู่นใส่นี่ผมใช้ไม่เป็นหรอก ถอยมาสุด
Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it.
เสียงดนตรี คือ ห่างหายไปนานทุกคนคงคิดถึงหรือไม่รู้ผมอาจจะไม่คิดถึงก็ได้ แต่ผมคิดถึงทุกคนมากเลยครับ เตรียมตัวได้เลย EP ต่อไปพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แน่นอนไม่ผมสัญญาเลย คิดถึงมากทุกคน I miss you I miss you มากๆซึ่งเมื่อกี้แม่ง ทำไปแล้วอะ คลิปแม่งพัง
Come and get it.
ต้องมาทำใหม่ตอนนี้ก็จะตี 5 6 โมงเช้าแล้ว Holy shit <laughs> ผมก็จะมารีวิวตอนนี้คือกำลังอัดอยู่ผมก็ไม่รู้จะเอาวิดีโอไหนตัดต่อ ซึ่งไอ render ผมเคย render ของไอ Sony Vegas ไปซึ่งผม render ผิดแหละ render เป็น MP3 ชิบหายเลย ผมก็มานั่งดูคลิปเก่าๆดู เรตติ้ง
Mouth to mouth, I breathe you in.
ไม่ได้ตกลง เยอะ
Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins.
คิดถึงมันเก่าๆ
The sweetest poison I could take.
ถึงที่อะไรก็ สัญญาไว้ว่าเดือนหนึ่งนี่ก็หลายเดือนแล้ว ผมก็จะกลับมาทำ EP ที่ 5 ป่ะ EP ที่ 5
Come and get it one more
เจอกันเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายรีวิวคอมไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่ง ก็ไปทำให้ทำให้ก่อน
If you wanna lose your mind, come and get it.
ใครที่อยากจะเล่นเกมกับผมหรือว่าจะทำเล่นเกมกับผมหรือว่าจะเป็นแขกรับเชิญมาคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้สอบถามนู่นนี่ก็ เดี๋ยวผมให้ GARENA ไว้ข้างล่างแล้วก็ add มากันแล้วกันนะครับ คือวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรหรอกผมก็มาเปิดอันนี้ให้ดูกันแล้วกัน <laughs> ผมเล่น LOL ตอนนี้ผมติดมาก ติด LOL กับไอ้ WarZ ผมเล่น WarZ อยู่ คือใครอยากเล่นกับผมได้ก็มาเล่นได้แต่ผมไม่ได้อัดวิดีโอเพราะผม <laughs> ยังไม่รู้วิธีอัดวิดีโอในเกมเลยคือไม่ค่อยเก่งคอม แต่จะพยายามให้ทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับ anime ที่ผมอยากจะเล่าซึ่งไมค์ครั้งที่แล้วมันกระจอกมากเลยครับตอนนี้ไมค์ผมดีขึ้นเยอะเลย ก็ยังก็ดี คือดีมากเลยที่ ไมค์คือ
หนึ่งค่าผมได้ของเร็ว
ไอ้โน ครั้งที่แล้วอ่ะ มันเป็นโน้ตบุ๊กไงซึ่งมันเชื่อมต่อไมค์ไม่ได้ แล้วเวลามัน เวลาพูดนี่เสียงมันเหมือนอยู่ในโอ่งมากเลยโอ่งมังแก้ว ผมก็พยายามดูหลายๆเจ้ามาหลายๆเจ้าเขาก็ลงคลิปเรื่อยๆผมก็บอกทำไมไม่ลงตัวเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะลงตัวอะไรก็ช่วยเสนอมาสักตัวสองตัวก็ได้เดี๋ยวผมลงไว้คลิปหน้าคลิปต่อไป แล้วคลิปพอคลิปถัดไปแล้วผมก็จะให้เลือกช้อยแล้วว่าจะลงตัวอะไรตอนนี้ผมก็จะหาโปรแกรมตัดต่อวิดีโออยู่ ซึ่งยังหาไม่ได้เลย ซึ่งมีคนถามเฟซผมนะ อย่างผมจะบอกเลยตอนนี้ เฟซผมอยู่นี่นะครับคือแอดมาได้ครับ อย่าไปดูเลยภาพเนี้ย อนาจาร <laughs> แอดมาได้ครับผมไม่ได้ว่าคือกดแอปกดติดตามอะไรก็กดมาให้ผมรับหมดอ่ะผมไม่ได้ซีเรียส ผมไม่ถือตัวครับ เดี๋ยวแต่เพจอ่ะควรกดไลค์เพจนะทั้งสองเพจเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อ่ะเพจ ใครรวย Channel กับ ไอ เพจ We Love Anime Shop เป็น shop เล็กๆหน่อยไว้ทำงานตอนปิดเทอมเพราะแม่บอกให้ทำงาน ก็ มีอะไรนะที่จะฝาก จะมีการ cast เกมแต่ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าจะมีตอนไหน นี่ WarZ ผมไม่ได้เซิร์ฟแท้นะ แต่มันโหลดไปแล้วมันเป็นแบบนี้ผมไม่รู้ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ผมไม่รู้ต้องทำไง มี Garry's Mod ที่ผมเล่น add Steam มาได้เดี๋ยวเปิด Steam กัน นี่ Steam อย่าลืมนะ add มาได้ นี่เจโนวาเซฟิลอสนี่ เฟนิส มีเกม Resident Evil 6 แล้วก็ Left 4 Dead Left 4 Dead ผมไม่ชอบผมไม่ค่อยชอบ Garry's Mod เนี่ยอยากเล่นมากเลยโหมดประพันธ์เนี่ย แล้วก็โซนโฟเล่นได้มาเล่นกับผมชวนผมเล่นเนี่ย แล้วก็ในนี้ก็มี LOL เนี่ยผมเล่นประจำอยู่แล้ว Vindictus ยังเล่นไม่ได้ <laughs> PB ก็เล่นอยู่ ยังไม่ได้อัพ patch เลยอัพ patch กันฮอนก็บ้างนิดนึง ลอซาก้าก็ยังไม่ได้จับเลยอะ แต่ที่ผมเล่นเป็นประจำก็คือวอลสีสยามเซิร์ฟสยาม สนใจก็มาติดต่อหารือกันได้6 นาทีแล้วบ่นไปหมดที่อะไรไม่รู้คนดูบอกบ่นที่อะไรวะ TeamSpeak ก็มีนะชวนผมเข้าไปคุยได้ตามสบายตามสะดวก <laughs> คอมใหม่ Windows 10 ผมยังใช้ไม่เป็นเลยใช้ยังไงอ่ะ <laughs> ใช้ยากมากเลยนะ Windows 10 เนี่ย มีอะไรเนาะ เดี๋ยวสุ่มไปนี้กัน เดี๋ยวผมจะเล่นเกมพวก RPG ไม่ค่อยอยากจะ cast เกมพวกในนี้มัน หลายอย่าง คือถ้า มันต้องมาตัดต่อช่วงเวลานู่นนี่แต่พอผม cast เกมพวก RPG IRPG อ่ะ ดูยังไงก็มันผมชอบแนวนี้อยู่แล้ว เป็นเกมผี Survival อย่างเงี้ยลงชื่อเกมไว้ได้เลยผม cast หมดอ่ะ น่ากลัวแค่ไหนผมก็จะ cast มีแขกรับเชิญมาด้วยดีเดี๋ยวผม cast ด้วยเลยไอไกดี GARENA เนี่ย add มาเลยเนี่ย โคนอตไอ <laughs> อะไร kotkola เนี่ย add มาเลยเนี่ย คุยกับผมได้ ตามสะดวกตามสบาย แล้วมีอะไรอีกนะในกู๊ดเกมออนไลน์ผมก็มีนะมีโซนโฟที่ผมเล่นอะไรมึงเนี่ย แล้วมีอะไรที่จะฝาก ช่วยแนะนำโปรแกรมถ่ายวิดีโอด้วยนะคือผมไม่รู้จริงๆว่าจะเอาโปรแกรมไหน แล้วอะไรเนาะ แล้วก็อย่าลืมเม้นตัวละครนะว่าจะเอาตัวละครไหนใน EP ต่อไป ถ้าไม่เลือกมาผมจะเลือกเองนะเลือกเองแบบว่า ตัวละครที่ดังดังอยู่แล้วหรืออาจจะไม่คุณอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้ ผมจะเลือกมาให้คุณ งงๆเล่นๆ เพลงก็ไม่มีประกอบยังไม่ได้โหลดเพลงมาใส่เลย ทำไม่เป็นเลยตอนนี้ทำอะไรก็ไม่เป็น ทำแต่เนี่ย how to get internet explorer how to use Windows 10 เนี่ย แล้วก็ดูอะไรเพลินๆไป นี่ดูไปหมดเลย เนี่ยวอซีผมดูวิธีลากบอสมาเยอะแยะ แล้วก็ดูวิธีการของหลายๆเจ้าผมก็จะมาประยุกต์ของผมบ้างคืออยากจะเก่ง ในแบบที่ตัวเองคนเก่ง แล้วก็อาจจะไปยืม intro คนอื่นมาเพราะผมขี้เกียจทำ intro อ่ะ intro เก่ามันหาย แล้วก็โปรแกรมหาโปรแกรม อัดวิดีโอเนี่ยเขาแนะนำ Camtasia มาแต่ผมว่ามันก็ใช้เฉยๆอ่ะไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยดีมากครับ สู้โปรแกรมมันเก่าผมไม่ได้อะโปรแกรมตัดต่อวิดีโอโคตรดี ถ่ายมาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดเยอะพวกเนี้ย กล้าอ่านข่าวตัวเอง ไม่กล้าเขียนดราม่าตัวเอง คืออะไรอ่ะ นี่โหสัตว์ตามภาพ เจ๋งเจ๋งสรยุทธประกาศยุติการทำหน้าที่สื่อแล้วครับ เมื่อสรยุทธทำแล้ว คนอื่นๆในแวดวงสื่อต้องปฏิบัติตามหลักจริยธรรม เหมือนกันหมดแล้วคนอื่นในแวดวง <laughs> เป็นดราม่าของประเทศไทยเนี่ย นี่ผมอยากได้มากเลย ซูซาโนะของซาสึเกะ เฮ้ยบทอะไรเนี่ย รำคาญรำคาญ <laughs> ก็จบแค่นี้คือ คิดถึงทุกคนมากเลยนะ10 นาทีแล้วนะบ่นแม่งจน10 นาทีแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันโดยตลอดนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ ผมจะลงคลิปประมาณ2 ทุ่ม ไม่2 ทุ่มก็ดึกๆหน่อย อาจจะอัดไว้ พรุ่งนี้ตื่นมาก็อัดเลย คือ แล้วก็ค่อยลงตอน2 ทุ่ม ของทุกวันเนี่ยลง2 ทุ่มทุกวันอ่ะ ถ้าวันไหนไม่ลงแปลว่ามีปัญหานิดหน่อย ครับ ขอสวัสดีครับทุกคน อย่าลืมติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
Come and get it.